นี่วันนี้อยู่ในเคสของพริกนะคะ วันนี้ค่ะ พริกจริงๆแล้วเป็นเหมือนจะดูแลง่าย จริงๆดูแลยากนะคะ นี่วันนี้ค่ะต้นนี้เจ้าของจะตัดทิ้งนะคะ เป็นปีแล้วออกมาก็ด่างใบก็ไหม้หมดเลยได้ใช้แร่ปามี่พลัสเข้าไปแล้วก็ฉีดนะคะ วันนี้ทุกท่านดู 4 ครั้งเท่านั้นเอง จากที่ไม่เคยออกลูกเลย ไม่เคยออกดอกโผล่ให้เห็นเลยออกมาก็เขาเรียกอะไรเป็นกุ้งแห้งนะคะวันนี้ไม่มีเลย ลูกใส่กิ๊กใส่กิ๊กนะจ๊ะนี่ค่ะ นี่เจ้าของขับรถมาไกลนะมาให้ประธานแม่ดูว่าของประธานแม่ดีจริงเลยเนี่ย ไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องปิดปากฉีดนะฉีดเช้าให้อาหารช่วงเย็นแมลงไม่มารบกวน วันนี้เคสของพริกนะคะ ที่ปานบุรีนะคะนี่ค่ะ เคสนี้ผ่านแล้วนะจ๊ะเคสพริกนะจ๊ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าลองเอาไปใช้ดูนะคะ เป็นนวัตกรรม ไม่มีสารเคมีฉีดตรงไหนทั้งใหญ่ทั้งยาวตรงนั้นดูพริกซะก่อนนะคะ นี่พันธุ์นี้หาทานยากนะเผ็ดรสชาติจี๊ดจ๊าดเลยนะคะ โอเค วันนี้เคสพริกที่ปรานบุรีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ